จริงๆนะ
อืม
ไม่ไม่พออาม
อืม
พอสับพับปากเหม็นจริงนะต้องมองแบบนี้ด้วย
เออ
เหม็นจริงๆนะ อ่ะ
สภาพปากเหม็นจริงนะ
ป้าป้ามันพูดว่าอะไรนะ
อืม
มันมาเด็กคนนี้มันพูดอะไรนะ
ก็ตามที่พี่สอนไง
เฮ้ยผมไม่ได้สอน
กับปากอย่างนี้นี่ได้ยินน่ะ
ป้าหูแว่วว่ะผมไม่ได้สอน เนี่ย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 ผมไม่ได้สอนป้าทำไมทำไมทำไม
พี่โนดก็คุยแล้ว
เขาคุยอะไรเขาคุยอะไร
ไปทำอะไรกับรัตนายังไง
ให้ตบใช่ไหมอ่ะตบให้
ไม่ได้พูดอย่างนี้
อ๋ออ๋อเดี๋ยวให้ตบตบทันทีเลย
ถามถึงให้พระสงฆ์
นี่นะคาถาเป็นแบบนี้อามลุงจะอ่านอ่านให้ฟังป้าหลบไปหน่อย
ป้าเถิบนิดนึงเออเถิบหน่อยอ่า
ป้าอ่านตามผมนะ
อืมอ่านไปเลย
ป้าต้องอ่านตามผมจะสอนพูดตามอาจารย์จะมองหน้าแล้วจะตอบเลย
โอ้ยพี่โนดพี่พี่อะไร
จริงจริงกว่าจริงกว่าจริงกว่า
จริงสิ
เอาจริงกว่าจริงจริงกว่า
โอ้ยกระแทกเรา
เอากระแทกผมทำไมอ่ะ
โอ้ยเรานั่งอยู่ดีๆทำอย่างนี้นะพระรู้ก็ไปเทศคนฟังหมด
เอา อ่านตามไม่ต้องเทศ
มึง
ฟัง สังฆัง เอาเลย
พี่อ่านที่หนูฟังเนี่ย
ไม่ป้าต้องพูดตาม
ป้าพูดตามสิเออ
อ่ะ
สังฆัง
สังฆัง
อยู่ในตัวกมากาลมัง
ไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย
ให้อ่านตามก็อ่านไปดิ
อยู่ในตัวยังไงล่ะ
ก่อตัวกาลมังไม่ใช่ตัวป้ากาลมังหรอกอะ
ท่องตามอ่ะท่องตามป้าท่องตาม
เอา สังฆัง
บ้านเราตระกูลเยอะนะ
สังฆัง
สังฆัง
กาลมัง
กะละมัง
อยู่ในตัวช้าง
อยู่ในตัวคุณ
เฮ้ยป้าทำไมเขาเป็นแบบนี้วะ
ป้าพูดตามดิป้า
โอ้ยอยู่ในตัวฉัน
ท่องตามอ่ะ
มันเป็นคาถา
คาถาท่องตามอย่างเดียวอย่าดัดแปลงดิ
บ้านเราตำรวจเยอะเลย
เอาเร็วๆท่องตาม
เอาอีกแล้วเอาไงวะ สังฆัง
สังฆัง
อยู่ในกาลมัง
อยู่ในกะละมัง
กาลมัง
กะละมัง
แปลว่า
แปลว่า
ตัวฉัน
ตัวคุณ
เนี่ย
เนี่ยป้าไม่พูดตามอ่ะป้าไปเติมมันอย่างอื่นทำไมเล่า
ตามสิป้าตัวฉันหมายถึงอะไรอ่ะตัวฉันน่ะ
บท บทสวดของเขา
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะ
ป้าต้องพูดตามเขาดิ
เออน้องอามบอกดิ
เขานอกบทว่าไงอ่ะแล้วมาจัด
บทสวดของ
พยาบาลรู้
จบนะเนี่ย
เขา
อะไรดี
ป้าจ๋าอย่านอกบทดิป้าจ๋าเอาใหม่
ป้าต้องพูดตามอย่านอกบทดิป้า
เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะพระพูดอย่างนี้
สังเอ่ย
พูดตาม
พูดตามดิป้าพูดตาม
สังเอ่ย
สังฆัง
สังฆัง
กาลมัง
กะละมัง
นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งอยู่ตรงนี้
นะเห็นไหมนอก
อืม อืม
ปากกัง
ปากกัง
ปากกา
ปากกา
ปากชัน
ปากคุณ
ป้าพูดตามนี้
เนี่ย ป้าไม่พูดตามป้าไปเสริมทำไมล่ะมันบทสวด
เออ
เออบทสวดเลยว่าปากฉันล่ะ
เอามันบทสวด
เอ้ยไม่ใช่บทอย่างนี้เลยนะเป็นฉันเป็นพยาบาลนะ
เอา แล้วป้ารู้ได้ไงป้าแบบถือคริสต์น่ะ
โอ
เออ
นี่บท้สวดของพุทธน่ะ
ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่
เอา
พระ
ป้าจ๋า
ใหม่เริ่ม
สงฆ์เรียกเรา
เอาใหม่
ใหม่
ไปคุยทุกเมื่อเลย
ถ้าป้าไม่พูดตามเริ่มใหม่
ปากกังเอาเลยปากปากกา
แล้วเร็ว
ปากกา
ปากคัง
ปากคัง
ปากชัน
ปากมึง
เนี่ย
เหม็นจัง
เหม็นจัง
กะละมัง
กะละมัง
สังคัง
สังคัง
ตัวคัง มันไม่ใช่ช้างตัวช้าง
ตัวช้าง
กาละมัง
กระมัง
เม่นจาง
เหม็นจัง
เม่นเม่น
เหม็นเหม็น
ข้างคาง
สังคัง
กาละมัง
กระมัง
ขี้ตัง
ขี้ตัง
ขี้ตา
ขี้ตา
ตัวฉัน
ตัวมึง
เอ๊ะทำไมมันเป็นแบบ
ป้าทำไมต้อง
เออเนี่ย
ต้องแปลบทสวดเขา
กูนะเป็น
บทตลอด
เนี่ย
พยาบาลกูเข้าใจหมดทุกอย่างเลยพระสงฆ์สั่งมาสอนมันเยอะเลย
เออ
ตัวฉันอ่ะ
เออ
พูดพูดตามสิป้า
เอ้ยไม่ต้องมาสอนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเฮอะนะพระสงฆ์ก็พูดอย่างนี้เลย
ไปท่องไหมป้าไปท่องไหม
พี่โนดพี่ดนัย
กะตา กะตาพูดดิ
พูดตามพูดตาม
กะตา
เราไม่ได้มีชีวิตอย่างนี้แล้วนะ
พูดดิกะตากะตา
บทสวดตาม
กะตา
กะตัง
กะตัง
ตัวฉัน
ตัวมึง
ขี่เหนียว
รับไม่ได้
จริงนะ
เฮ้ยมันเป็นคาถาจริงไง
ป้
เออ
เป็นพยาบาล
า
ป้าจ๋าท่องตามอาจารย์เขาสิ
ท่องตามที่อาจารย์นี่แม่ทำไมต้องดัดแปลง
โอ้ยอย่ามาทำกับเราอย่างนี้นะตำรวจเขารู้รับรู้กันหมดเลย
กะตัง กะตัง
ไม่พูดแล้วนะ
เฮ้ยคาถากะตัง ดูมองหน้ากู
สายตาเหนียวอีก
พี่โนดพี่ดนัยเขาคุยกับตำรวจมา
สายตา สายตา
กะตัง
เยอะเลย
เอาพูดตามเร็ว
กะตัง
เราจะไม่โสดแล้วนะเราเป็นพยาบาลนะ
กะตัง
ตำรวจมากันเยอะ
เร็วดิคาถาเร็ว
เร็วๆสวดเร็ว เร็ว
จะไปแล้วกะตัง
อากาตัง
กะตัง
กาตัง
ตัวฉัน
ตัวคุณ
มีตัง
มีตัง
เยอะแยะ
เยอะแยะ
ซื้อแดก โอเด
เอา พูดสิ
โอเด
พูดสิ
พูดตามสิ
ซื้อแดก
พี่โนดกูนะมาเป็นตำรวจเลย
ไม่ ซื้อแดกมันเป็น
ทำไมสวดอย่างนี้ล่ะ
คาถาเนี่ยถาใหม่
มันเป็นคาถาป้าจ๋า
คาถา
โอ้ ย
กะตังอะไรกะตัง
อืม
กูไม่ได้รับปากใครนะเนี่ย
ดึงเร็วดิเฮ้ยทำไมไม่สวดมาเนี่ย
ไม่เย็ด
เฮ้ยด่าได้คาถาเนี่ย
โอ้ ย
ด่าคาถาได้ไงฮะห้าม
เออ
มึงนะพี่โนดมายิงมึงแน่เลย
ด่าดิ คาถาเนี่ยห้ามด่านะไอ้ดิอ่ะ
เอาใหม่
นั่งดีๆ
อ่ะ
เอาใหม่
เร็วๆเข้า
พูดดีๆเอา
เอาป้าจ๋าท่องใหม่
เร็ว
ไอ้ไม่เย็ด
เอา
ๆเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องไปนะถ้าช้าไม่ต้องไป
เดี๋ยวเธอนะ
ยายน้อยแต่ยังอ่ะ
เร็ว
ไม่ใช่อย่างนี้เลยนะตำรวจจะมากันเยอะเลย
เอาเอาล็อกยกดิ กะตัง
กาตัง
ตัวฉัน
ตัวฉัน
มีเยอะจัง
มีเยอะจัง
ซื้อกะกะละมัง
ซื้อกะละมัง
ไม่เคย
ไม่เคย
ใช้ตัง
ไม่เคยใช้ตัง
เพราะตัวฉัน
เพราะตัวฉัน
ขี่เหนียวตัง
คนดีเลิศ
ๆอืมนะ รู้
รู้แล้วเนี่ยโอ้โห
กินคัง
กินคัง
ปลาคัง
ปลาคัง
ต้องใช้ตัง
ต้องใช้ตัง
ตัวฉัน
ตัวฉัน
ไม่เคยออกตัง
ออกสตางค์บ่อยๆ
เห็นไหมเห็นไหมอย่าคิดว่าไม่รู้นะ
มันไม่ใช่แล้ว
ชีวิตจริงนะบ้านฉันเป็นอย่างนี้นะศักดินรัตดาวัฒนาดาในยมโนด
รู้เรื่องหมด เออ รู้เรื่องหมด
รัตนาวัฒนาใสลุง
อืม
ตำรวจมานั่งที่บ้านกันเยอะเลย
กะตัง กะตัง
สอนทำไมล่ะ
กะคาถากะตังเร็วดิ
เฮีย กะตัง
ขี่เหนียวตัง
ขี้เหนียวจัง
ไปตัง
ไปตัง
ไม่เคย
ไม่เคย
ได้ตัง
กูจ่ายเยอะ
นั่นเห็นไหม
อืม
พอแล้ว
เห็นไหม
เอาที่ไหนมาพูดเนี่ย
เห็นไหม
จ่ายเมื่อไหร่วะ อามสอนคาถาไม่ไหวเขาคาถาเขาแบบ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
มึงตายแน่เลยนะ
คาถา
กิน
พี่โนดอยู่
อะไร
คาถาไม่เคย
บ้าน
นั่งดีนั่งดีๆนั่งเรียบร้อย
จ่ายตังค์
คาถาไม่เคยจ่าย
เดี๋ยวนะพี่
เออ
ตังค์เหรอ
โนดพี่
คาถาไม่เคยจ่าย
เออน้อง
ดนัยพี่ศักดิน
ตังค์
อ่าน้องอามสอน
มา
คาถาไม่เคย
แทน
เต็ม
จ่ายตังค์
กะตัง
อืม
คาถาไม่เคยจ่ายตังค์
คาถาไม่เคยจ่ายตังค์
เออ
นี่ป้าไม่เคยจ่ายตังค์เลยเหรอ
ไม่เคยมันเป็นคาถา
ฮะ โอ้โหย
มึงสันนิษฐาน
คาถาขี้เหนียวจัง
ตามรู้สึกกันไปเลยเดี๋ยวพระก็สับ
นี่ป้าซื้ออะไรนี่ป้าไม่เคยจ่ายตังค์เลยเหรอเนี่ย
อืม
บ้านกูขายของเยอะเลยโว้ย
แล้วป้าซื้อมาได้ไงเนี่ย
อืม
เฮ้ยบ้านกูนั้นรู้จัก
เซ็นเซ็น
ประเพณีทุกอย่าง
เซ็นก่อนตอนนี้เขาเริ่มใช้เซ็น
โอ้เซ็นก่อน โอ้
เริ่มรู้อ่ะ
ใครคิดยังไงนะพระสงฆ์
เซ็นแล้วก็แปะโป้งสกงสแกนแบบ
คุยกับทางบ้านหมดเลยนะ
เซ็นนะสแกนแบบเซ็นอ่ะ
เขาสับแล้วก็กระทืบเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่สแกนแล้วจ่ายตังค์นะ
อ๋อ อืม
ก็ทำเอาออกมาใหม่สแกนสแกนเซ็นอ่ะ
อ๋อสแกนนิ้ว
เออแบบเซ็นอ่ะแปะโป้งก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อสแกนนิ้วโป้งเหรอ
ใช่
อ๋อ
ยายการ
ยายไม่ธรรมดาบอก
ให้ถือทุเรียน
ไม่เคย
ให้
ให้แกถือทุเรียนออกมาให้หมดเลย
จ่ายตังค์แต่ว่าสแกนนิ้วโป้ง
รอบเดียวจบเลยเร็วจะไปแล้ว
อ๋อ
ทุเรียนทุเรียนอ่ะ
อ๋อเข้าใจละ ก็เลยบอกว่าไม่เคยจ่ายตังค์
อ่า ไอ้เดี๋ยวเลยไอ้ไอ้ที่เป็นไอ้ที่เป็นแพ็คไม่เอามานะเอามาแต่เป็นลูก
อ๋อ
ใช่ไอ้ที่เป็นแพ็คแช่ไว้เขาก่อน
แต่ให้อ่านต่อป่ะ
เป็นลูกมา
หรือว่า จบคลิปเลย
อืม
คิดยังไง
อืมเด็ก
หนึ่งนาที ป้า ป้า
เรียกทำไม
เขาบอกว่าป้าไม่เคยจ่ายตังค์นี่คือเรื่องจริงป่ะที่ป้าไม่เคยจ่ายตังค์อ่ะ
ไม่มีเรื่องจริงนะกูรู้ประเพณีบนบ้านกูหมดเลย
แต่ว่าเขาบอกว่าป้าไม่เคยจ่ายตังค์เลยนะ
มึงสันนิษฐานไปอย่างนี้นะเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวอัตโนมัติหรอก
อย่างเช่นว่าป้าไปซื้อขนมเนี่ยป้าป้าจ่ายตังค์เปล่า
โอ้ไม่ต้องถามอะไรเลอะเธออย่างนี้นะ
ป้าจ่ายตังค์ป่ะป้าจ่ายเงินสดหรือว่าจะสแกนนิ้วมือ
ชีวิตนี้พระสงฆ์เรียกตัวไปคุยหมดเลย
ป้า ป้า
ไม่ไม่ต้องถาม
ตอบหน่อย